สวัสดีครับ ผมนาย Naphatsadon Channel จะมานำเสนอความหมายของซอฟต์แวร์และโปรแกรมสำเร็จรูป ในสำนักงาน ซอฟต์แวร์ชุดสำนักงานครับ ความเป็นมาของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์หรือส่วนชุดคำสั่ง หรือบางครั้งมีการสะกดว่าซอฟต์แวร์ เป็นส่วนระบบของคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการจัดเก็บและประมวลผลข้อมูล ซอฟต์แวร์นั้นนอกจากจะสามารถใช้งานบนคอมพิวเตอร์ได้แล้ว ยังสามารถใช้งานบนเครื่องใช้หรืออุปกรณ์อื่น เช่น โทรศัพท์มือถือ หุ่นยนต์ในโรงงาน และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ความจำเป็นของซอฟต์แวร์ การที่คอมพิวเตอร์ทำงานให้กับเราได้อย่างมากมาย เป็นเพราะว่ามีผู้พัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์มาให้เราสั่งงานคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์จึงเป็นส่วนสำคัญที่ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ ให้ดำเนินการตามแนวคิดที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ความหมายของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์หมายถึงส่วนที่ทำหน้าที่เป็นคำสั่งที่ใช้ควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ หรืออาจเรียกว่าโปรแกรมก็ได้ ซึ่งหมายถึงคำสั่งหรือชุดคำสั่ง สามารถใช้เพื่อให้สั่งคอมพิวเตอร์ทำงาน เราต้องการให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานอะไร ก็เขียนเป็นคำสั่งที่สั่งเป็นขั้นตอน และแต่ละขั้นตอนต้องทำอย่างละเอียดและครบถ้วน ก็จะเรียกว่านักเขียนโปรแกรม ประเภทของซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์จะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆ ได้สองประเภทคือ ซอฟต์แวร์ระบบ และซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ระบบ ซอฟต์แวร์ระบบหมายถึง ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจัดการระบบ คือการดำเนินงานพื้นฐานต่างๆ ของระบบคอมพิวเตอร์ เช่น รับข้อมูลจากแป้นอักขระแล้วแปลความหมายให้คอมพิวเตอร์เข้าใจ นำข้อมูลไปแสดงผลบนจอภาพ หรือแสดงผลไปยังเครื่องพิมพ์ การจัดข้อมูลในระบบแฟ้มข้อมูลหน่วยความจำรอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์หมายถึง โปรแกรมที่ผู้ใช้คอมพิวเตอร์เป็นผู้เขียนมาใช้งานเอง เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ต้องการ โปรแกรมสำเร็จรูปในสำนักงาน ซอฟต์แวร์ชุดสำนักงาน ความหมายของโปรแกรมสำเร็จรูป โปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ หมายถึง ชุดของคำสั่งที่มีการจัดเรียงลำดับได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสามารถทำงานและได้ผลลัพธ์ตามที่ผู้ใช้โปรแกรมต้องการ ซอฟต์แวร์มีสองประเภท หนึ่ง ซอฟต์แวร์ระบบ มีระบบปฏิบัติการ ตัวแปลภาษา ยูทิลิตี้ ซอฟต์แวร์ประยุกต์ มีซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ซอฟต์แวร์ใช้เฉพาะงาน นอกจากนี้โปรแกรมจำแนกได้สองประเภทคือ หนึ่ง โปรแกรมที่ผู้ใช้เขียนขึ้นเอง เป็นโปรแกรมที่ผู้ใช้เขียนสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ความต้องการ หรือตามวัตถุประสงค์ และเหมาะสมด้วยภาษาของคอมพิวเตอร์ โดยใช้เทคนิคและความชำนาญของผู้เขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ที่นิยมใช้ เช่น ภาษาเบสิก ภาษา ซี เป็นต้น สอง โปรแกรมสำเร็จรูป เป็นโปรแกรมที่ผู้เขียนได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมสำเร็จรูปจะให้ความสะดวกในการใช้งานมาก โดยที่ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์มากนัก เพียงแต่เรียนรู้วิธีการใช้งาน ซึ่งส่วนมากจะมีคำอธิบายการใช้โปรแกรมมาให้ และในขณะการทำงานก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาในการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป ซอฟต์แวร์ที่สร้างขึ้นเพื่อใช้สำนักงานทั่ว ๆ ไป สร้างโดยบริษัทที่มีความชำนาญในด้านนั้น ๆ โดยเฉพาะมีการปรับปรุงรุ่นของซอฟต์แวร์ที่ให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นอยู่เสมอ โปรแกรมสำเร็จรูปสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่าง ๆ ได้ดังนี้ โปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมตารางงาน โปรแกรมนำเสนอผลงาน โปรแกรมจัดฐานข้อมูล โปรแกรมเว็บเพจ โปรแกรมสื่อสารระยะไกล โปรแกรมเขียนแบบ โปรแกรมฟิสิกส์ โปรแกรมเพื่อความบันเทิง และโปรแกรมอีกมากมาย ซอฟต์แวร์สำนักงาน โปรแกรมสำนักงานเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการทำงานในสำนักงาน โดยมีการรวมซอฟต์แวร์ต่าง ๆ เข้ามาไว้ด้วยกัน โดยมีรูปแบบการใช้งานง่าย ๆ และโดยปกติสามารถนำซอฟต์แวร์ในชุดมาใช้ร่วมกันได้ ซึ่งรูปแบบของชุดโปรแกรมสำนักงานส่วนใหญ่นั้น อย่างน้อยจะมีการรวมเอาโปรแกรมประมวลผลคำ โปรแกรมตารางงาน เป็นต้น หากมีเพิ่มเติมในชุดโปรแกรมอาจจะมีโปรแกรมนำเสนอ เครื่องมือ ฐานข้อมูล ชุดแก้ไขกราฟิก และเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสาร นอกจากนี้ในชุดโปรแกรมสำนักงานอาจจะมีเพิ่มโปรแกรมส่งอีเมล และโปรแกรมจัดข้อมูล หรือโปรแกรมใช้งานระบบกลุ่ม โปรแกรมสำเร็จรูปสำนักงาน หรือซอฟต์แวร์ชุดสำนักงาน สามารถแบ่งออกได้สองประเภทใหญ่ ๆ คือ โปรแกรมสำเร็จรูปสำนักงานติดตั้งบนเครื่อง โปรแกรมสำเร็จรูปสำนักงานออนไลน์ โปรแกรมในชุด Microsoft Office คือชุดโปรแกรมสำนักงานพัฒนาโดย Microsoft ซึ่งสามารถใช้งานได้ในระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows และ Apple Macintosh ได้แก่ Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft PowerPoint และ Microsoft อื่น ๆ ครับ ผมขอจบการนำเสนอรายงานวิชาการใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์เพื่องานธุรกิจและบริการ ขอบคุณครับ